smart city เมืองอัจฉริยะ คือเมืองที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี และนวัตกรรมที่ทันสมัยและชาญฉลาด เพิ่มประสิทธิภาพของการให้บริการและการบริหารจัดการ ลดค่าใช้จ่ายและการใช้ทรัพยากร เน้นการออกแบบที่ดี และการมีส่วนร่วม ภายใต้แนวคิด การพัฒนาเมืองน่าอยู่ เมืองทันสมัย ให้ประชาชนในเมืองมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขอย่างยั่งยืน smart city มี 7 ด้าน 1. ด้านสิ่งแวดล้อมอัจฉริยะ Smart Environment 2. ด้านขนส่งอัจฉริยะ Smart Mobility 3. ด้านการดำรงชีวิตอัจฉริยะ Smart Living 4. ด้านเศรษฐกิจอัจฉริยะ Smart Economy 5. ด้านพลเมืองอัจฉริยะ Smart People 6. ด้านพลังงานอัจฉริยะ Smart Energy 7. ด้านการบริหารภาครัฐอัจฉริยะ Smart Governance ศูนย์ข้อมูลเมืองท่าศาลา City Data Platform จะเก็บรวบรวมข้อมูลเป็นศูนย์รวมและแบ่งปันข้อมูลต่างๆ มีการจัดเก็บข้อมูลที่เป็นมาตรฐาน Data City Platform และสามารถนำไปวิเคราะห์เพื่อประกอบการตัดสินใจ การขับเคลื่อนท่าศาลา smart city มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ร่วมกับเทศบาลตำบลท่าศาลา องค์การบริหารส่วนตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา สถานีตำรวจภูธรท่าศาลา บริษัท แอดวานซ์ อินโฟร์ เซอร์วิส จำกัด สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การเขียนแผนพัฒนาท่าศาลาเมืองอัจฉริยะ ท่าศาลา smart city การขับเคลื่อนท่าศาลา smart city มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ประชุมรายงานความก้าวหน้าท่าศาลา smart city ร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่น มีการจัดทำแผนพัฒนาเมืองท่าศาลาอัจฉริยะ ท่าศาลา smart city ส่งไปยังสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ดีป้า และได้รับประกาศรับรองเป็นเขตส่งเสริมเมืองอัจฉริยะ เมื่อวันที่ 6 กันยายน พ.ศ. 2564 โครงการพัฒนาระบบตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อม เมืองท่าศาลา smart city ด้วยเทคโนโลยี 5G โดยการนำนวัตกรรม IoT Environment Sensor มาใช้ในการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อม และนำข้อมูลที่ได้รับมาบริหารจัดการ และมีแอปพลิเคชันแจ้งเตือนประชาชนด้วยเทคโนโลยี 5G ที่มีความเร็วสูง โครงการนำร่องระบบขนส่งสาธารณะเพื่อลดมลพิษ Green Mobility ด้วยรถไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ โดยมีป้ายจุดรับส่งรถไฟฟ้าอัจฉริยะ และการพัฒนาแอปพลิเคชันแสดงข้อมูลเส้นทางการเดินรถ ที่สามารถตรวจสอบเส้นทางเดินรถ ตำแหน่งรถ จำนวนผู้โดยสาร จำนวนที่นั่งว่าง ระยะเวลาการรอคอย และมีระบบตรวจสอบอุณหภูมิร่างกายผู้โดยสารก่อนขึ้นรถ ผ่านระบบสัญญาณโทรศัพท์เครือข่าย 5G ประโยชน์ smart city การเชื่อมโยงมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์สู่ชุมชนท่าศาลา เพื่อให้ชาวท่าศาลาและผู้อาศัยมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขับเคลื่อนท่าศาลา smart city เพื่อเป็นเมืองอัจฉริยะอย่างยั่งยืน